เป็นไรคะวอ
จุก
สงสัยหนูหล่อจนพ่ออึ้งอะสิ
เปล่า แต่พอผมเห็นตัวเป็นๆแล้ว ผมไม่ชินนะครับ มันมันแปลกๆไงไม่รู้อะ
คงเหมือนตาช่วงแรกๆละค่ะ แต่อีกหน่อยเดี๋ยวก็ชิน
มีหนูอยู่ด้วย รับรองชีวิตพ่อมีความสุขเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วอีกเก้าสิบอ่ะ
หายนะ ล้วนๆ
สมกับเป็นกุมารของอาจารย์พลูจริงๆเลยนะ
ตอนนี้หนูย้ายสังกัดมาอยู่กับแม่แล้วนะพ่อ
ตายิ้มอะไรครับ
กำลังคิดนะคะ ว่าตอนนี้ไอ้นงจะทำหน้ายังไงอยู่
ก็ คงดีใจจนอึ้งอยู่มั้งครับ ผมอยากเห็นตาดีใจแบบนั้นบ้างนะ
รอก่อนนะคะ
ผมรอได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าตาต้องสัญญานะว่าถ้าจบเรื่องคุณอาเมื่อไหร่เนี่ยตาจะแต่งงานกับผมทันที สัญญา
สัญญานะ เสร็จเรื่องคุณตาคุณยายเมื่อไหร่จะให้หนูไปเกิดทันที จัดหนักเลยนะพ่อ
พอเสร็จเรื่องทุกอย่างแล้วค่อยว่ากันเนาะ ว่าว่าไหม ตอนเนี้ย ยายนงกำลังอึ้งอยู่แน่ๆ
น้อง น้อง เออ คุณ ตบผมทำไมเนี่ย
เออ เออ ฉันทดสอบว่าฉันตื่นอยู่
มันต้องตบตัวเองไม่ใช่หรอ
ตบตัวเองก็เจ็บสิคุณ
ตกลงว่ายังไงครับ แต่งงานกับผมนะ
โอ้ยคุณ คุณมาขออะไรกระทันหันแบบนี้ล่ะ เรื่องแบบนี้เขาต้องให้ผู้หญิงมีเวลาคิดซะหน่อยสิ
อืมน้อง เราคบกันนานแล้วนะ
<laughs> คือว่าฉันหมายถึงว่าคุณก็ต้องให้เวลาฉันเตรียมตัวว่าจะใส่ชุดยังไงแต่งหน้ายังไงทำผมยังไงไหนจะถ่ายรูปอีกไหนจะค่าสินสอดอีกอะคุณ
ถ้างั้นตกลงว่าเราแต่งงานกันนะ
บ้า คุณอะมาขออะไรในที่แบบนี้ โรแมนติกไปปะ
อืมจะที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละก็ คนรักกันอ่ะเนาะ สรุปว่า แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ
<coughs>